สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ จากจอม วี อาร์ Global Property ค่ะ จอมยืนอยู่บนสถานีรถไฟฟ้าพหลโยธิน ห้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งจะติดกับที่ดินที่จอมจะพาไปชม และที่สำคัญนะคะ ที่ดินติดกับถนนพหลโยธินด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมความพิเศษของที่ดินแปลงนี้กันเลยค่ะ
เดินออกทางออกหมายเลขสองนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ จะพบที่ดินอยู่ทางฝั่งขาเข้าเมืองนะคะ
ตอนนี้นะคะจอมก็อยู่บนที่ดินที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้มีขนาดหนึ่งไร่แปดสิบแปดตารางวาค่ะ ที่สำคัญนะคะ ด้านหน้าจะติดกับถนนพหลโยธินค่ะ ซึ่งมีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตร ส่วนด้านยาวที่ยาวที่สุดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ แปดสิบ เมตรค่ะ และที่ดินแปลงนี้จะใกล้กับสถานีรถไฟฟ้านะคะ สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า เพียง สี่สิบ เมตร และที่สำคัญบริเวณนี้ประกอบไปด้วยนะคะ ที่อยู่อาศัยค่ะ ปั๊มน้ำมันนะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าในระยะรัศมีเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ มีใครเคยทราบเกี่ยวกับถนนสายประธานทั้งสี่ของประเทศไทยไหมคะ ว่าหลักๆมีถนนอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จบจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เริ่มกันที่ถนนมิตรภาพก่อนนะคะ ถนนมิตรภาพจะเป็นถนนทางหลวงหมายเลขสอง ถนนสุขุมวิทจะเป็นถนนทางหลวงหมายเลขสาม ถนนเพชรเกษมจะเป็นถนนทางหลวงหมายเลขสี่ และจุดที่จอมยืนอยู่ใกล้เคียงเนี่ยค่ะ จะเป็นถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่ง คือถนนพหลโยธินนะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ หรือว่าเรียกว่ากิโลศูนย์นะคะ จุดสิ้นสุดอยู่ที่อำเภอแม่สายนะคะ จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันถนนเส้นนี้ค่อนข้างมีความเจริญอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะคับคั่งไปด้วยที่พักอาศัยนะคะ ที่สำคัญเส้นนี้หรือว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ ซึ่ เป็นสถานีที่กำลังมีส่วนต่อขยายไปยังคูคตเรื่อยๆค่ะ ปัจจุบันก็คือไปยังคูคตอยู่นะคะ ใครนะคะกำลังหาพื้นที่ที่จะทำธุรกิจ หรือว่าปลูกสร้างบ้านนะคะ ปัจจุบันจะมองหาพื้นที่ที่เป็นแนวใกล้กับรถไฟฟ้านั่นเองค่ะ เพราะอะไร เพราะสะดวกสบายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ฟังข้อมูลที่น่าสนใจของพื้นที่นี้แล้วค่ะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ เก้า เก้า หก สี่ ได้ตลอดเลยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะจอมจะไปรีวิวอสังหาชนิดไหนที่ไหนบ้าง อย่าลืมคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ